ตามแม่ติ๋มด้วยนะครับแต่เราไปคอนเทนต์ของพี่น้อง
แม่ติ๋มบอกว่าใครเก่งกับมาเจอโน้ตแล้วแม่ติ๋มบอกว่าเก่งเลย
แม่ ย กตะแก้วไว้ แม่ติ๋มไม่มีคอนเทนต์อะไรครับยกแต่แก้วไวน์ฮะ
เสียดาย บ่ไปบ่ไปบ่ไปแล้วบ่ไป
ขอชื่อเพจแม่ติ๋มหน่อยเขาบอก
แม่ติ๋มมีเพจดื้อบอไม่จะซื้อ
มีเฟซใช่ไหมชื่อ
เฟซวิภาลักษณ์
วิภาลักษณ์พลล้ำ
พลล้ำ
แม่เปิดโปรไฟล์ได้ไหม
อัน
โปรไฟล์เฟซบุ๊กจ้ะเออ
โปรไฟล์งามๆนี่แหละ เด้ เอาติ๋มไปบ่
เจ้าอันเล่า 60แล้วคอย50เบิ้งนั่นน่ะ
ครับ แม่
นะ
แต่ต่างกัน
1,500 คนแล้ว
อยู่บ้านบ้านเสียง
1,500 คนนะครับผม
นี่เด้โปรไฟล์แม่ติ๋มเนี่ย
พี่น้อง ไหน
ลูกรักใครเราก็รักเหมือนเดิม เอ้ย
เอ
เอ้้
ย
ย
อันนี้ของแม่ติ๋มนะครับ
อันลูกจะเป็นอะไรเราก็รักค่ะ
ฟังเนี่ยแม่ติ๋มมันกลับด้านว่ะวิภาลักษณ์พลล้ำ
เออนี่หลังสิละลูกผมสั่น
วิภาลักษณ์พลล้ำแม่ติ๋มนะครับผม
แม่
งามๆจัง
นายห้างใหญ่ของระเบียบนะครับ
พอระเบียบคนลำ
คนลำบอก
จ้าเมื่อบ้านระเบียบพระเอก
แม่ติ๋มหน้าสวยมากแม่ติ๋มหน้าสวยมากเขาบอก
สวยค่ะ
มึงก็เปเด้
เยี่ยม
แม่ติ๋ม
อ
มาก
บอกที่แม่ติ๋มทำอะไรมาบ้าง
เอ็นดูบักหลาเวฟเมเดอร์บอสเอ็นดูครับน้องเวฟเอ็นดูอยู่ครับ
เดี๋ยวแม่ติ๋มสวย
ไม่ต้องรับแม่ติ๊ก
แม่ติ๋มสวยแม่ติ๋มทำอะไรมาบ้างแม่
แม่ติ๋มไม่ทำอะไรมาค่ะแม่ติ๋มสวยแล้วค่ะ
แม่ติ๋มว่าสวดมนต์ ท่องชินบัญชร
เออก็เลยสวย
บอสโน้ตเบาดีมักขอบคุณครับผมพี่น้องครับอย่าลืม
บอดีพร้อมได้ดีพร้อมจ้า
วันนี้ที่แม่ติ๋มมารู้ไหมแม่ติ๋มมาอย่างมาเบิงวาหนาบอสโน้ตแหล่คือเขาแหล่คือเขาว่าบอ ป้าดพี่น้องคนบ่หูจักกัน คนบ่หูจักกันมาถามมาแม่มาเบิงว่าหนาโน้ตน่ะแหล่คือเขาว่าบอวะนะ โอ
แต่ว่าตัวจริงห้ล่อมากตัวจริงหล่อมาก
ย ถ่ายรูปบ่ขึ้นพี่น้องขันบอรอบอสบิ๊กแล้วบอเป็นแฟนดอกอุ้ย
เบ ย
บ
อุ๊บมาที่
อได้บ่นี่
บอกแม่ที่ดาราเนี่ยแม่ละอุ๊บเนี่ยแม่ละอุ๊บจ้ะ
บอได้บ่นี่ อุ้ย บอได้บ่นี่ หนูหนามเกียงห้วยเสียนเด้อ
เดี๋ยวเราพี่สิขายบอก
น้อง
ผู้สาวเขาสิหนีเขามีผู้สาวอยู่
ก็เป็นอย่างเอาเยี่ยปากเนี่ยเขาเบื้องตาเขาหัวใจกันเนี่ยปาก
เตี้ย เตี้ยโอ้ว่า
จิ้มลิงก์จิ้มลิงก์เลยนะมุเจ้าเด้อใครที่ให้การสนับสนุน
อย่าลืมนะครับใช่นะครับ
อีสานนครศิลป์กับโตเกียวมิวสิก
ไม่โตเกียวบันเทิงศิลป์กลุ่มปิดบอสบิ๊กวันที่28สนุกแน่นอนแล้วมีเซอร์ไพรส์เยอะมากนอกจากอุ้งอิงแล้วก็มีผมอุ้ย
เออใช่ใช่
มันบอกไม่ได้ว่า
เอ้ย ไม่เบ้า
ต้องขึ้นเวทีด้วยไหมได้มันก็ต้องบอกว่าแม่
ก็ต้องพูดไงเพื่อ FC จะไปจะซื้อตั๋วไง
เพราะ ใช่เพราะว่าชุดเพชรมาแล้วนะชุดคู่ด้วยนะ
ใส่แล้วใส่คนตาปลอมน้ำเดือคือสิบ้าคือสิรอเนาะ
โอ้ยแม่กูสู
คือสิรอเด้บ่เนาะใส่คนตา
เบิ้งแม่คอยเบิ้งไปเลยว่าหันมาเข้านาแหล่วันนี้บอกเข้าวาเข้ารอ
คนสองคน
แม่1,600แล้วเมื่อวานเท่า
โอ้ย
พรุ่งเมื่อวาน1,700 ใช่ไหมโอเค
ฉันไล่ฉัน คอยไล่ไม่ไผ่เบิ้
ไล่ดิ
ทุกคนครับ
ง 200เอา
ทุกคนครับช่วยแชร์ให้ผมหน่อยบอกเบนบอกว่าเมื่อวานน่ะ 1,700ไอ้เบนบอกว่าเมื่อวาน1,700ทุกคนครับอันนี้ผมขอร้องเลยนะเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องบอสบิ๊กให้ฟัง
คอยไล่นี่ 200เพราะว่ารู้แล้ว เคยเนาะ
ว่า เป็นยังขึ้นได้มากมือนี่เดี๋ยวจะให้ฟังเป็นยังขึ้นได้มากนี่ช่วยแชร์ให้หน่อยอยากได้ถึงเมื่อวานไอ้เบนบอกว่าทำลายไปแล้ว1,700วันนี้ขอ2,000เดี๋ยวจะนินทาน้องชายให้ฟังว่า
เดี๋ยวเมื่อแรกว่าแจกทองอีกตรงไหลก็1,700ค่ะ
เนี่ยข้องอย่างแม่
ทุกคนครับแชร์ให้หน่อย
แจกทองมันเนี่ย
เดี๋ยวโอ้ย
2,000 บอสรถจะพาไปกิน MK
2,000 จะพูดเรื่องเมื่อวาน
MK ตับหู
ไม่ใช่ 2,000 จะพูดเรื่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ให้ฟัง
เอาแต่ว่าคอมเมนต์บ่ถูก มันคือบ่ถูก
เบน
บ่ได้อยู่
โทรไปถามมันผู้ใหญ่บ้านบอกเดี๋ยวบ่นี่ความสัมพันธ์นี่
อย่าไปโทษยังให้เขานอนเอาก็บอกไปรู้ก็บอกตามความจริงแล้วนะ
เอา บอกว่าความจริงบอก ได้บ่นี่
ได้แม่เฒ่าไปยุ่หนีไปยังสิบอกว่าได้
บ่ถือใจมากนะ
มันก็ดีเดียวบักหามึงเอ้ย แบเอาเงินในกระเป๋ากูไป นี่หันว่าตามว่าวัวแสนนี่ดอกไป
เป็นล็อกมานี่
หลอกอยู่ พี่น้อง
รถนางหน่อยคนเนาะ
ขอบคุณนะครับแชร์แล้วขอบคุณนะครับว่าแมนพี่น้อง
ไปกี่ที
มีเนาะสอง
คืออย่างนี้ วันนี้ น้องทรายไปโอนที หมู่บ้านพาไปธุรกรรมเรียบร้อยแล้วก็เลย
กระจายเงินให้พร้อมบ่
จ่ายเงินให้
ว้าย
อย่าปาก คืออย่างนี้ ก่อนจะซื้อที่แปลงนี้ก็ได้คุยกันอยู่นิดนึงคุยกัน1 2 3 4ว่าเราจะทำอะไร บ้างทำบ้าน
ทำอะไรได้บ้าง
ทำโกดังทำห้องอัดอะไรอย่างเงี้ยพี่น้อง
สตูดิโอ
ทำสตูดิโอทำนั่นทำนี่ ก็เลยตัดสินใจซื้อเอาตัดสินใจซื้อภายใน
ไม่เม
วันสองวันใช่ไหมเบน
ครับผม
เราคุยกันแค่วันสองวันเราก็ซื้อเลยอะไรอย่างเงี้ย
จ้ามากแก
เนาะพี่น้องพอซื้อแล้วมื้อนี้
โอ้ยนี่น่าซื้อ
โทรบอกมื้อเช้าโทรบอกน้องว่าเฮ้ยพี่ไม่ได้ไปด้วยนะเพราะมันเช้ามาก
จ้าแมนหลังคน
เพราะว่าพี่ติดธุระ
เล่า
วันนี้พ่อโอนแล้วน้องก็เลยบอกว่ามาหาเน
คือ่ตารางมัน
น้องก็เลยว่ามาหาในออฟฟิศ
ตารางมันว่าตอนอะไรไม่ได้อย่าง
พอดีจะให้พี่โน้ตเบิ้งเอกสารบางโต
เขาไปไล่แล้วลูกไปไล่แล้วมันจะไล่กันเข้าใจไหม
พอดีบิ๊กไม่ได้มีความรู้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาช่วยอย่างเงี้ยมาช่วยดูอย่างเงี้ย
แต่มาแรก ขาย
พี่น้อง
มือแรกเจ็บแต่ว่าอาจจะเลื่อนอาจจะเลื่อน
1.8 แล้วเบน ทำลายสถิติเมื่อวานแล้ว
รู้แบบว่า
คนคือหลายแต่
เบน
แวะเข้ามาห้าแบบ
ก็ลูกเขยมาหาเนาะ
แล้ววันนี้ก็มาเจอแม่ติ๋ม
ตารางงาน
แม่ติ๋มระเบียบ
แห่งระเบียบแล้วก็แม่หน่อยด้วยก็มาเจอ
ระเบียบไว้
ก็เลย
แม่หน่อยเพื่อนซี่แม่น้ำ
เพื่อน
แม่นก
เพื่อนซี่
เพื่อนแม่โนก็เลยมานั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพื่อนซี่เพื่อนซี่แม่นก สัพเพเหระ
มาเป็นลูกเขยโตเกียวไม่นานติดตามเพิ่มแล้วขอบคุณครับพี่น้องแต่ผมอ่ะ 1.9 แล้วเบนเอาชุดเพชรมาเบอร์มาชุดนิดนึง
สุดบอลนอด
อันนี้ชุดคู่นะให้เบิ้งนิดนึง
เอาสูใส่คือกันเลยบ่สู
บ้านเหลี่ยมคักแท้
ให้ดูนิดนึงว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนต้องเข้ากลุ่มเพราะว่าผมขนาดเป็นเจ้าของวงหมอลำก็ไม่เคยใส่ชุดเพชรเลย
ไม่เดี๋ยวจะไม่ทันนะมุเจ้าต้องกดก็คือต้องซื้อฝาก
นี่ ปักหมุดแล้วปักหมุดแล้ว
หมดเลยค่ะนี่คือลิงเลย
แปลว่าเพื่อแฟนก็เลยจะใส่ชุดเพชรใช่ไหม
เขาขอร้อง
เพื่อ
คือ
เนี่ย
EP นี้จะเป็นหมอลำ
ป้า
ก่อนหมอลำคณะนี้
บิ๊กขอร้องว่า
เรื่อง
ช่วยบิ๊กขอร้องว่าขึ้นเวทีด้วยหน่อย
เนี่ย แฟนคลับแบบสวัสดีน้องปาล์มน้องปาล์มก๋วยเตี๋ยวมหานครนี่เด้นี่เด้
หวัดดีพี่ปาล์มเนาะหวัดดีพี่ปาล์มครับหวัดดีครับพี่ปาล์มครับลูกชายแม่ติ๋ม
จ้า
ใช่ไหม
FC
ร้าน
หลาน
ร้านเจ้าก็เป็นตาสร้างไง
เพื่อน
ครับผม
ไอ้นิดหน่อยเข้ามาเลยเนาะ
นั่นแหละครับ ให้ดูนิดเดียวเพราะบิ๊กบอกเอาอีหลีบิ๊กบอกว่า
ไปนั่นร้าน เจ้ากลับ
ต้องขึ้นคู่กับโอ๊ย บอกเป็นกับเซอร์ไพรส์เอาอย่างนี้พูดแล้วก็ไม่เซอร์ไพรส์เนาะไม่พูดดีกว่า
นาฬิกา นาฬิกา
แต่ผู้หญิงเราใจอยู่
ขอให้ วันนั้นนะครับ
เออ
เกี่ยวมาก
เบน 2,000 แล้ว
ทำลายสถิติเมื่อ
ร้านอีหลีเนี่ย
ทำไมดิมันจะได้ขึ้นนี่รีบ่28นี่มันจะได้ขึ้นนี่ติปนี่
วาน
มุเจ้า
คืน
จิ้มลิงก์ซื้อตั๋วเลยนะคะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์มากมายนะ
ไปขาย ไปขายอย่างเดียวเดี๋ยวนี้
พี่
คะ
ไปขายอย่างเดียว
เบนซ์ 2,000ว่ะไม่ได้ที่ซื้อจริงเหรอไม่ใช่ได้ใส่จริงๆแล้วมันนี่พี่ไม่ใส่สีชมพูได้ไหม
ได้
แฟนเธอใส่อย่างเธอตกใส่ค่ะ
ยิ้มยิ้ม
เธอยังมาเยอะค่ะ
ตายแล้ว
เอาไหมเอาไหมน้องเมนอีกเมียติ๋มพระท่านหัน
เออไม่เต็ม
ไม่ยังก็
หนึ่งสอง
อันนี้แม่ติ๋มระเบียบนะครับอันนี้แม่ติ๋ม ล่ำเป็นบอลนี่เป็นเจ้าของวงนี่ล่ำเป็นบอลนี่
โอ้ยบัวเพลงมันขึ้นเขาเสียร้องเพลงในงานแต่งกันยังร้องบ่เป็นกันนะ
โอ้ยแม่กูจะยังดอกสัว
ร้องเพลงกับบ่เป็น
เธอน่ะลองล่ำเป็นประสัน
เต้นได้เยอะเต้นได้เยอะ
ฟอนไหนยูฟอน
เออเป็นผู้บริหารละ
ไม่อย่างงี้
ลำได้ไหมก็ลำไม่ได้ไง
พูดได้ไหม มันจะเซอร์ไพรส์ไหมถ้าพูดไปแล้ว
ก็พูดไปเลย
บิ๊กบอกว่าใส่ชุดเพชรคู่กันได้ไหมโดยพี่ไม่ต้องลำอุ้ย้
โอ้ ยเอ ย
เห็นบอกว่าเซอร์ไพรส์ได้ป่ะนี่นี่แหละเนี่ยแม่นกชอบโป๊ะ
ไม่หรอกเดี๋ยวเขาจะรอดู
น่า
เขาจะรอดู
โดนด่าแน่นอน
ใคร
เขาจะด่า
กล้าด่าฉัน
เขาจะด่าผมกับบิ๊ก
เออด่าสิสองคนไปด่ากูเด้อ
ใครกล้าด่าฉัน
ใครกล้าด่าฉัน
พี่น้องครับวันที่28 นะครับวันที่
ไม่กันสิได้เหรอเตี้ย
ด่าขึ้นเรา
28 นะครับ โตเกียวบันเทิงศิลป์มีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับ ผมให้ผม
ตอนนี้อยู่เท่าไหร่แล้วตั๋ว
อุ้ยกี่พันแล้วที่เขาเข้ากลุ่มอ่ะอุ้ย 4-5 พันแล้วนะ
พอถึงวันนั้นก็เป็นหมื่น
โอ้ยมันจ้าลงทุนบักหลายนี่
นะครับพี่น้องครับบอสโน้ตค่อยรอไปบ้านเจ็ดพอคอขอบคุณครับพี่น้อง
อีพี่นี่ขึ้นไหน เสีย
อีสานนครศิลป์โตเกียวบันเทิงศิลป์
เพื่อนลงเวทีเพื่อนลงแบบเอาเวทีแบบเอาของจริง
ตอนนี้
ไม่ใช่ในโรงละคร
เป็นลูกกันเป็นลูกไส้แม่ติ๋มแล้วตอนนี้เป็นลูกไส้แม่ติ๋มแล้ว
เหมือนทุกครั้ง เป็นสถานที่จริง
อันสิมาถาด้าแม่เด้ป่ะเนี่ย
โอ้ย แม่กู รู้ว่าแม่ติ๋มบ้างไง
โอ้ยด่าแม่เด้อด่าไปก็ด่าไปเลยได้ไอ้เบนก็ด่า
แต่แม่ติ๋มบอ
แม่
ไปอยังมาด่าแม่เด้อ
กวงเล่ากับคิวแล้วก็เต็ม
พี่น้อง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 
คิวโรด
แม่ติ๋มบอก
ออนปี69
แม่ติ๋มบอกว่าอันแม่มาเบิ่งว่าโน้ต
นี่นะ
แม่ติ๋มระเบียบวาทศิลป์ค่ะพ่อเอเด้อ
หนาแหล่อีหลีบอพะนะ อันนี้แม่ติ๋มพ่อเอ๊ะระเบียบนะครับ
ใช่
แม่เป็นน้องสาวพ่อเอ๊ะเหรอ
เป็นพี่สาว
เป็นพี่สาว
โอ้ อีหลีอ่ะ
บอกพี่สาวเอ
เปิดพี่สาวหนาอ่อนก้อนพ่อเอ๊ะอีกพี่น้อง
ก็บอกแห้งแต่เจ็บหูไปคนเด้อ
พ่อเอ๊ะเราคือมาเถ่าฮักแค่
ไปคนเด้อ
ปาดพี่น้อง
เดี๋ยวเอมันติดต่อมาแน่นี่เนี่ย
ปาดพี่น้องพ่อเอคือเถ่าก้อนแม่ติ๋มฮักแท้
ปีนี้แล้วลงพุ่งแห้งอะไรอีเนี่ย
เอาแล้วกินซีฟู้ดดีเนาะ
เราต้อง บอกแม่
เว้ยเราไปกินเดี๋ยวนี้อื่นเรากินแต่ซีฟู้ด
บัดแม่เอาบัดแม่คือยังเป็นบัดแม่ยังเป็นหนุ่มๆอยู่เด้
เรามากินอาหารทะเลเนาะ
โอ้แม่
หรือว่าแม่อารมณ์ดีบอกเขาจังได
อารมณ์ดีค่ะ
แม่ติ๋มอารมณ์ดีนะครับเคล็ด
อารมณ์ดีทั้งบ้านเพราะเอเขาเครียดก็บอกวงอยู่
เครียดกันหน่อย
ก็เด็กน้อย
เป็นยังไงเป็นยังไงจากการว่องเราเป็นไงคะรู้สึกเป็นยังไงเครียดไหม
เกิดชาติหน้าอย่าให้ผมได้ทำหมอลำอีกเลย
มันเมื่อยตัว
ผมบอกไม่ผมเป็นคนไม่เคยเป็นคนที่บอกความจริงบอกเคยแอบผมเคยไลฟ์ไปแล้วครั้งหนึ่งว่าเกิดชาติหน้าฉันใดอย่าให้ฉันได้เป็นเจ้าของหมอลำอีกเลย พอแล้วพี่น้องข่อยพอแล้วข่อยเอื้อมละอาข่อยอิ่ม มือนึงเราให้ยังกันตะกี้น่ะโอ้ยศิล
ปัญหา 108เนี่ย
แม่แดนเซอร์พ่อศิลปินโพสได้กับมีว่า
เฮ้ยอย่าด่ากันเถอะ
เห็นว่ามันตลกเนาะ แล้วก็บอกให้ซุ่มผีน่ะได้คลิปไปแซะ เอาไปตัดต่อลงเลยพี่น้อง ขันคนโอ้ยบอกว่าอะไรหรอก
เนี่ย
อีหลีบอกซื้อซะขันเขาจะไปแซะขันเขาไปแซะไป
นั่งกันได้เพื่อยัง
เขาจะบ่งสนใจเนาะ
ไม่อะไรของเคยเกิด
แม่นกเขาบอกว่าที่เราพูดบางคำเขาจะตัดคลิปไปแซะ
เส้นเลยค่ะ
แล้วแต่เขาเนาะ
ตามสบายจ้า
ขันชีวิตมันอยู่ยากกว่านี้ก่อนปล่อยเขาไปพี่น้อง
ตามสบายจ้า
แม่นกต้องแม่นกนะ
ใช่
แล้วน้องเวฟหล่อไหมแม่น้องเวฟหล่อไหม
ลูกชายของเนาะลูกชายบ้านนี้มีแต่คนหน้าตาดี
น้องเวฟมาอีกหน่อยนะมีคนบอกว่าอยากเห็นน้องเวฟ น้องเวฟมานี่หน่อยแป๊บนึงพี่น้องเบิ้งแดนเซอร์โตเกียวมิวสิกโกกีมันหลับมา ป้ากูมาสะออนเถอะแบบนี้
ก็จะน้องเวฟแล้วน้องเวฟน้องเบลมากคือเกาหลีอ่ะ
ทักทายหน่อยลูกทักทายหน่อยลูก ขายตัวด้วยขายตัว
เออหล่อนะ
สวัสดีครับ
ขายตัวขายตัวลูกขายตัวนะ
ขายตัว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 
น้องเวฟโตเกียวมิวสิกครับก็
วันที่เท่าไหร่
วันที่ 28 ครับก็คือจะมี
พูดให้พี่ก่อน
การจัดขึ้นมาคือโตเกียวบันเทิงศิลป์นะครับซึ่งเป็นเวทีที่ใหญ่มากแล้วก็เป็นชุดหมอลำที่สวยมากเวทีจริง
เวทีจริง เวทีจริง
เวทีใหญ่มากแล้ว
อลังการงานสร้าง
เวฟไม่เคยเห็นเลย
ปกติทุก EP เราจะอยู่ในห้องโดมเนาะห้อง
ใช่
ก็อยู่ในมหอ
ในมอคอ
ใช่
แต่ว่าวันที่ 28ก็คือ
แต่ว่า
outdoor นะก็คือว่า
EP เนี้ย
ที่โล่ง
EP นี้เป็น
ได้
EP เปิดนะครับแล้วก็ สามารถ ซื้อ